สวัสดีครับ ช่อง leeming Show นะครับ ติดตามความเคลื่อนไหวของ ทีมฟุตบอลไทยนะครับ ในการเหลือเวลาประมาณ เก้า วันสำหรับเอเชียนคัพนะครับ เริ่มตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับที่ หก นะฮะ ซึ่งเราจะได้เห็น บิ๊กแมตช์ทรูแบงคอกกับบุรีรัมย์นะครับ แล้วก็เตะกันโดย มีการบาดเจ็บของ สุภชัยใจเด็ดนะครับ คุณอาร์มเนี่ยกองหน้าทีมชาตินะฮะ ทีมบุรีรัมย์มีคิ้วแตกครับ เย็บ สิบเก้า เข็มนะครับ โอ้โห งานนี้เนี่ยลีหมิง คือคุณ อิชิอิก็ได้ไปนั่งชมอยู่ด้วย ทำให้ลีหมิงสบายใจไปเปราะหนึ่งว่า นึกว่ายังแกยังไม่กลับจากญี่ปุ่นนะฮะ นะแล้วก็การที่จะไม่รวมตัวกันก่อนก็เพื่อรักษาความสดของร่างกายนะครับ แล้วก็ทั้งนี้เนี่ย ก็ยังไม่รู้นะครับว่าสุภชัยจะได้เล่นหรือเปล่า เพราะว่าสามารถเปลี่ยนตัวได้ สาม ชั่วโมงก่อนเตะนะครับ เย็บถึง สิบเก้า เข็มเนี่ย อือหือ โดยปกติแล้ว พวกนักกีฬาเนี่ยมันก็จะหายเร็วประมาณ เจ็ด วันนะครับ โอ้โห แต่ว่าน่าหวาดเสียวนะฮะ อ่ะ กลายเป็นว่าก็ยังเมื่อวาน เอ่อ วันไทม์ไลน์วันที่ เจ็ด หลังจากการแข่งขัน ก็ยังไม่มารายงานกัน เพราะว่าคุณมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยให้พักอีกหนึ่งวันนะฮะ อืม ก็ การซ้อมต่างๆนานาเนี่ย ก็คงจะต้องเป็นเทคนิคเล่นเซนดูแลความฟิตปรับร่างกายนะครับ แล้วก็ มาเอ่อ เรื่องความเข้าใจในเกมอะไรต่างๆนานา แล้วก็มีเกมอุ่นเครื่องกับ ยู ยี่สิบสาม นะครับ ทั้งนี้เนี่ย คุณอิชิอินะครับ ก็บอกว่า ไม่มีชนาธิปสงกสินธีรศิลป์แดงดาที่บาดเจ็บก็เสียดายนะครับ แต่ว่าก็เชื่อว่าทุกคนทดแทนกันได้ ล่าสุดเอกนิษฐ์ปัญญาครับ ก็ถอนตัวอีกแล้วครับ แม่อะไรมันจะขนาดนั้นขนาดหนาดนะครับแม่ ถอนก็ไม่เป็นไรครับ แล้วก็ วันนี้ครับ วันนี้กำหนดการเราจะได้เห็นนักบอลทีมชาติไทยชุดเอเชียนคัพนะครับ ได้รวมทีมกันอย่าง เต็มรูปแบบนะครับ การซ้อมเนี่ยก็จะมีขึ้นช่วงเย็น ห้าโมงเย็นนะครับ เราก็จะได้เห็นนับจากนี้แล้วครับว่ากำหนดการต่างๆของทีมชาติไทย ที่ทุลักทุเลนะครับ ไม่มีความพร้อมอะไรเลยนะครับ ก็จะกลับมาแล้วก็จะได้เห็นการอุ่นเครื่องกับ ยู ยี่สิบสาม นะครับ ในวันที่ สิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็การเดินทางวันที่ สิบสอง เดี๋ยวก็คงจะ ได้เห็นความชัดเจนกำหนดการต่างๆนะครับ ตอนนี้ มีการสัมภาษณ์นักเตะหลายคนก็บอกว่าโดยเฉพาะชาญณรงค์พรหมศรีแก้วเนี่ยแกบอกกลับมาได้ร่วมงานกับอิชิอินะซึ่งมีความเป็นมืออาชีพ คอยให้รายละเอียดปรับปรุงสไตล์นะครับนะก็เดี๋ยวรอดูนะครับส่วนจักรพันธ์ ไพสุวรรณนะครับนะก็พูดเลยนะครับว่าการเปลี่ยนโค้ชก็ต้องมีเทคนิคที่เปลี่ยนไปตัวผู้เล่นก็ไม่ครบรวมตัวก็ช้านะครับ ก็ เอ่อเดี๋ยวรอดูนะครับเพราะว่าอิชิอิตอนอยู่สมุทรปราการซิตี้เนี่ยมีสไตล์ญี่ปุ่นอย่างแท้จริงนะครับ นะฮะ โอเคเขาก็อยากซ้อมเช้านะฮะเพื่อ เอ่อเหมือนที่ญี่ปุ่นแต่บ้านเราอากาศไม่อำนวยก็เลยซ้อมเย็นแต่คงไปที่นู้นก็อาจจะว่ากันอีกทีนะครับเราจะเริ่ม วันแรกนัดแรกสิบหกมกรานะครับในสถานการณ์ที่นับถอยหลังนะฮะเหลืออีกก็เก้าวันนะครับนะก็ แปดวันเก้าวันแล้วครับนะฮะ นะจะเดินทางไปที่นั่น ก็ต้องปรับตัวเรื่องอากาศเย็นอีกนะครับเหลือเวลา สี่ห้า วันนะฮะอ่ะก็วัดดวงแล้วครับกับคีร์กิสถาน มันมีรายละเอียดอีกเยอะนะครับที่จะพูดถึงแต่ว่า ก็เดี๋ยวค่อยมานับถอยหลังกันวันต่อวันนะครับสำหรับ การเชียร์ทีมชาติไทย เจอคีร์กิสถานที่เราว่ากันว่าจะแพ้ไม่ได้เด็ดขาดนะครับนะแพ้โอกาสกลับบ้านนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสามทุ่มครึ่งนะครับเดี๋ยวเราเจอกันแล้วก็มาติดตามช่อง leeming Show กัน ในการวิเคราะห์ติดตามให้กำลังใจทีมชาติไทยกันนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขสนุกสนาน ขอบคุณครับเดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับสวัสดีครับ